งานดีเนาะ สวัสดีค่ะเจ๊อ
สวัสดีค่ะพี่ตาล
สวัสดีนะคะทุกคน
มาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะมาทำงานนะคะ ก่อนหน้านี้ใส่ชุดบริษัทก็ไม่ได้เลยนะทุกคนเสื้อผ้าตอนนี้
ค่ะ อ่า ใส่ได้แต่มันแน่น
ใช่ตอนนี้ผอมลงเยอะมากเลยค่ะทุกคน วันนี้นะ ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาการลดน้ำหนักอยู่ผอมลงไปเยอะจริงๆนะคะทุกคนดู ผอมลงเยอะมาก จบเลยดิ
ฮะยังไม่จบ
คิดว่าจบแล้ว
ว่าไปอีกได้ไปตัดเอา
ได้อีกใช่ไหมคะผอมลงเยอะมากค่ะ ทุกคนดูลงไปเยอะเลยก่อนหน้านี้ตัวใหญ่มาเลอตัวใหญ่เบ้อเลอค่ะ ทุกคนตอนนี้พุงก็ไม่มีแล้ว คนสวยมากนะคะ ทุกคนอย่าลืมยูนินะคะบล็อกก่อนทานใช่ผอมแล้วสวยยูนิบล็อกก่อนทานแล้วก็ก่อนนอนฟินเฟอร์ตื่นขึ้นมาหน้าท้องแบนเรียบเลยค่ะ
ผอมแล้วสวยมาก
ทุกคนระบบขับถ่ายดีมาก แล้วก็
ว้าว
ตัวยูนิคอสอ่ะมันจะกระชับทุกสัดส่วนเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะ
โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรัก ขอบใจนัก ที่